ครับกลับมาพบกับในช่วงที่สองของรายการนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามผ่าน Facebook Live นะครับก็รบกวนช่วยแจ้งมาด้วยครับว่าสัญญาณคมชัดดีหรือไม่เพราะว่าช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็อาจจะมีสัญญาณเสียงที่ติดๆขัดๆนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าที่จะแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวไปพบกับนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งนะครับตอนนี้พร้อมอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับคุณนิพนธ์นะครับสุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนสวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับพี่วันนี้โมเมนตัมตลาดเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ sideway อยู่เหมือนเดิม
ครับอืม
ก็ไม่ได้บวกลบอะไร สลับตัวขึ้นสลับตัวลงนะ
ครับครับ
ก็มาดูก็ เอ โอ ที ก็ขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวอื่นขึ้น
ครับ อือฮึ
ตัวที่เป็นขาขึ้นอยู่จะเป็น เอ โอ ที กับทองนะฮะ
ครับ
ที่ที่พยุงตลาดวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวที่ขึ้นรอบใหม่ ซี พี เอฟ ซึ่งให้ความเห็นไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ครับอืม
ว่าก็คงใครติดอยู่ก็ถือไว้แล้วกันนะฮะ
อืม
คงแนวต้านแถวยี่สิบเก้าถึงสามสิบ
ครับ
แถวๆเนี้ยนะครับ ก็ยังไงก็น่าจะพิจารณาดูนะครับ ว่าจะขายไหมนะฮะ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นขาขึ้นยังไงก็ต้องย่อก่อนอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
แล้วลงมาซื้อใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่ rebound ก็คือ เค ซี อี นะฮะ
อ่า เค ซี ครับผมอือฮึ
ก็รอ rebound กรอบก็ยังมองเป็น rebound อยู่นะนะครับ
ครับ
ยังมองเป็น X อยู่นะฮะหรือเป็นขึ้นสี่ของขึ้นสี่นะฮะ
อือฮึ ครับ
ก็น่าจะแถวแถวแน่นๆอยู่แถวแปดเก้าห้าสิบ
แปดเก้าห้าสิบนะอ่า
เก้าสิบ อันนี้พูดถึงแนวต้านนะครับ
ครับครับ
การ rebound เนี่ยไม่แน่นอนหรอกว่าจะ rebound เท่าไหร่นะ
อือฮึครับ
ประมาณแถวนั้นก็คือ ไปถึงว่าไม่น่าผ่านนะ คราวนี้ถ้าผ่านเก้าสี่ไปเนี่ยมันมันก็จะไม่ใช่ขา rebound นะ
ครับ
นะครับ ต้องเข้าใจ pattern ทางเทคนิคคือแบบนี้นะฮะ
ครับ
ถามว่ามีใครรู้ไหมว่ามันจะเป็นยังไง ไม่มี
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ที่ใช้เทคนิคก็ต้องใช้สัญญาณทางเทคนิคเราก็ทำไปนะ
ครับอืม
จนกว่าหุ้นจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วถึงจะมีการถือนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าจะเป็นขาขึ้นเนี่ยหุ้นไม่ใช่อยู่ดีก็ rebound ขึ้นมาเจ็ดแปดวันแล้วเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเลยไม่ใช่นะครับ
ครับ
จะต้องมีการถอยลงมารับหุ้นใหม่ ยืดเยื้อไปอีกเป็นหลายเดือนนะฮะ
อืมอืม
กว่าจะผ่านร้อยกลับขึ้นไปทะลุร้อยสามสิบราคาสูงสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะใช่
อือฮึ
นะฮะ คงไม่รับคืนเร็วขนาดนั้นนะสำหรับคนที่ติดอยู่ข้างบนนะฮะ
ครับ
ปกติก็จะต้อง ทิ้งไว้สักเป็นปี
อือฮึอือฮึ
นะฮะ นะครับทดลองเนี่ยนะ
ครับ
ก็เราก็เลยบอกเป็น rebound สำหรับ เค ซี อี นะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นอื่นวันนี้ก็ก็ตลาดเหมือนเดิมนะครับไม่มีเงินเพิ่มเข้ามานะฮะ
อือฮึ
รู้ได้ไงดูจากเราก็ได้นะ
อ่าฮะ
เวลาเราซื้อหุ้นตัวเราทำไงฮะ เราไม่เอาเงินมาเพิ่มหรอกเราขายตัวหนึ่ง
อ่าก็สลับตัวเล่น
ก็เราเราก็ทำแบบนี้คือคนอื่นก็ทำแบบนี้นะ
อืม ครับอืม
เพราะว่ามันไม่มีเงินเข้ามา
ครับ
นะครับตัวลูกค้าส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้นะ
อือฮึครับ
วันนี้ก็ คนที่ทำถูกก็วันนี้ขาย ท็อป ซื้อ จี ซี สมมติมีสองตัวนะ
อือฮึครับ
ก็คือขายตัวขึ้นแล้วก็
สายตัวขึ้น
ซื้อตัวลงเนี่ย
ซึ่งเป็นกลยุทธ์เดิมที่พี่นิพนธ์พูดอยู่เสมอ
เออใช่จะไม่ไม่เพิ่มเงินนะ
ครับอืม ครับอืม
อ่าทำนองเนี้ย
อือฮึ
นะครับเพราะหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น sideway นะ
ครับ ไซด์เวย์ก็ต้องเลือก
แล้วจะลงไหมเดี๋ยวลงก็รู้เองนะครับแล้วหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สำคัญไหม
อืม
ประเด็นทางเทคนิคต้องถือว่าแถวนี้เป็นเป็น neckline นะ
ครับ
neckline แล้วก็ลงแต่แต่ถ้าพูดถึงทฤษฎีจริงๆอะไม่ใช่หรอกนะ
ครับ
เพราะ head shoulder นะมันไม่ได้เกิดในขา sideway มันจะเกิดในขาขึ้นนะ
อือฮึ ครับ
นะครับมันมันไม่ใช่เกิดขา sideway นะเอาว่าเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับถ้าหลุดไปก็ ผมคิดว่าถ้ามันลงนะสมมติว่าพรุ่งนี้มันหลุดนะ
ครับ
อ่าลงไปเร็วๆนะผมว่าคนก็ก็แบบว่า short ไม่ทันนะฮะ นะครับแล้วพอเห็นมันลงไปแล้วคนไป follow short ข้างล่างอ่ะมันเด้งกลับมาอีก
อือฮึครับ
ก็ต้องสันนิษฐานไว้แบบนี้นะครับตั้งแต่เวลาลงโครมเลยสี่ห้าสิบจุดแบบนี้ลงแน่
อืมอันนั้นก็ต้องมีข่าวใหญ่ๆ
นะครับซึ่งก็คือทุกคนก็ไม่ทันอีกเหมือนเดิม
ครับ ครับ อืม
นะฮะ ตลาดเนี่ยเพราะนั้นเราเราดูไว้นะครับว่าเซ็ตถ้ามันจะหลุดเนี่ย หนึ่งห้าห้าแปดเนี่ยปุ๊บยังยังไงก็คือหลุดนะครับ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ ก็ต้องทำไปก่อนแล้วก็ตอนเย็นก็กลับไปดูว่าไอ้ตกลงใครขายเนี่ย
อืมครับ
สถาบันขายคู่กับฝรั่งนะ อ่ะเราชอบไปละอันนี้เราถือต่อแล้ววันตอนเช้าเราดูต่อนะ
ครับ
ถ้าจะลงจริงตอนเช้าต้องลงต่อเลยนะฮะ
อืม
เปิดมาขี้เกียจแล้วก็ลงต่อเลยนะฮะไม่ใช่เปิดมาขี้เกียจแล้วแท่งเขียวนี่แสดงว่าอ่ะโดนหลอกอีกละลงไม่จริงอะไรเงี้ย
อาครับอืม
เออก็คือต้องดูตามไปนี่กำลังบอกว่าเราใช้สัญญาณทางเทคนิคนะครับ เราอย่าไปคิดว่า เราแน่
ครับ
เรารู้นะฮะ ไอ้เทคนิคมันบอกเราว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ เทคนิคมันบอกได้ถ้าแนวโน้มเป็นแนวโน้มขึ้นหรือแนวโน้มลงนะฮะ ว่าตัวนี้จะ reversal นู่นนี่นั่นเนี่ยได้หมดนะฮะแต่ถ้าเป็นแนวโน้ม
ครับ
sideway แล้วเนี่ยมันบอกมันบอกไม่ได้แบบนั้นนะฮะ
อืม
นะครับเวลาเราใช้เครื่องมืออะไรแล้วแต่เราต้องเข้าใจมันเราจะไปหลงงมงายมากมาย
ครับ
เหมือน กับหลายๆคนที่บอกว่าเอ้หุ้นทำไมตอนนี้เป็นแบบนี้เอามารอผลการดำเนินงานนะ
อืม
แล้วเป็นไงเหรอถ้าดีแล้วมันจะขึ้น ผมไม่เห็นว่ามันจริงเลยคุณลองไปพิสูจน์ดูดิประกาศมาดีก็ลงทุกตัว
มัน อ่ามันมันขึ้นไปก่อนแล้วมั้งพี่คือไปรอข่าวแล้ว
ถูก
ครับ
ถูกครับมันต้องมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ก็จะมีการพูดกันง่ายๆแต่อยากพูดนะเราก็ไม่เห็นยากเลยนะครับ เวลาลงมาก็ซื้อสิขึ้นไปก็ขายไม่เห็นยากเลยอ่ะก็ซื้อ
อืม
เค
ครับ
ซี อี ลงจากร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบก็ซื้อแล้วอ่ะแล้วทำไมมันลงต่อล่ะเห็นไหม มันไม่ใช่อะไรที่แบบง่ายแบบที่คุณเข้าใจหรอกนะฮะ
ครับ
มันต้องมีรายละเอียดอีกมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ
อืมอืมครับผม
ที่สำคัญที่คือเทรนด์นะฮะ
อืม
เซ็ตอาจจะไม่มีเทรนด์นะฮะ แต่ผมก็จะคิดว่าเซ็ตจะเป็นแนวโน้ม sideway ในแนวโน้มลงนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ sideway ในแนวโน้มขึ้นนะครับ เซ็ตสมัยเนี้ย มั่วไม่ได้แล้วนะฮะ
อือฮึ
คือต้องอ่านพื้นฐานผ่านได้เลยผ่านกราฟได้นะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าในบ้านเราอะนะครับเรื่องของปัจจัยในประเทศนะ คือมีปัญหานะฮะ เพียงแต่หุ้นที่ยังไม่ลงนะเพราะปัจจัยต่างประเทศคือราคาน้ำมันนะมันไม่ลงนะฮะ
อืมครับ
นะครับแค่นั้นเอง
มันช่วยหนุนเอาไว้
ใช่ถูกต้องครับ
อืม ครับ
แต่ผมคิดว่าเรื่องหนี้เสียเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ เรื่องความเชื่อมั่นเรื่องของตราสารหนี้นะฮะที่ผมเคยพูดบ่อยๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเพิ่งเริ่มต้นเสียนะ
ยังมีตามมาอีก
ใช่มันเริ่มต้นแต่พอดีว่า
อืม
ไอ้บริษัทที่ทำค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยนะฮะ ผมคงพูดถึงพวกกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีพวกนี้นะครับ
ครับ
มันได้รับผลจากการที่ยุโรปมันเริ่มฟื้นนะฮะ
อืม
ตัวนี้ต่างหากที่มันเป็นพยุงพยุงตัว เซ็ต Index อยู่
ครับ
แต่เราเข้าไปดูในรายละเอียดหุ้นเราก็ในรายละเอียดของเซ็ตให้ละเอียดเราก็จะเห็นภาพนะครับว่า เออจริงๆในประเทศมันอ่อนแอนะ
อืม
นะ
ครับ
นะครับ
ออนแอร์นี่พี่นิพนธ์หมายถึงว่าระบบเศรษฐกิจของละของไทยเรายังยังไม่ฟื้นตัวใช่ไหมครับ
มันซึมมันซึมเอ่อก็แค่ผมพูดดูละเอียดนะว่า
ครับ
ส่งออกมันเพิ่มเพิ่มเพราะอะไรนะเราก็ต้องมีฐานข้อมูลเดิมว่าส่งออกเราเดิมเนี่ย ที่มันโตเนี่ยมันโตจากรถยนต์นะครับกับผลิตภัณฑ์ของยางพารานะฮะ
ครับ อืมอืม
ย้อนย้อนไปห้าหกปีเลยนะฮะที่เราเฟื่องฟู
ครับ
จี ดี พี โตเยอะๆนะครับ
ครับ
ถัดมาแล้วก็ตามมาด้วยอิเล็กทรอนิกส์เลยพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ไอ้โตมันโตจากการที่นำเข้าสินค้าเข้ามาประกอบเป็นเครื่องโทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งออกไปไง
อ่า ครับครับ
แต่มันต้องบอกไม่ถึงมือเรา มันมันไม่ใช่อ่ะแล้วบางบางบางวันที่บางปีบางเดือนที่โตก็มาจากยอดส่งออกทองคำอะไรเงี้ยนะ
อืมครับ
คือคือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ จี ดี พี อ่ะนะ
ครับอืม
มันเป็นขายทรัพย์สินนะ
อืมอืมเอามาประกอบแล้วก็ส่งออกไป
เออภาพภาพคือคือผมดูดูดูละเอียดนะฮะ
ครับครับอืม
เออเพราะฉะนั้นน่ะมันมันแต่ไม่ต้องดูต่ออีกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมันกระทบเข้ามาในตลาดหุ้นหรือเปล่านะฮะ
ครับ
มันอาจจะอาจจะมี มีเรื่องของ การบริโภคภาคเอกชนดีขึ้นอ่ะแต่มันกระทบเข้ามาใน บริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นมันได้ประโยชน์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อืมครับ
คือมันก็ต้องดูละเอียดพอสมควรนะ ดูรวมๆแล้วเนี่ยก็คือว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้แย่นะฮะ
อืมแต่มันซึม มันไม่มันไม่ไปไหนใช่ไหมครับอืมครับ
อ่าเหมือนอย่างนี้ คืออ่าสมมติคุณแบงค์มีเงินอยู่ทำงานมามีเงินอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็เก็บเงินไว้ได้สักห้าล้านนะฮะ แล้วก็มันก็เพิ่มขึ้นทุกเดือนเดือนละสองแสนสามแสนถูกไหมครับ
ครับ
แต่พอเดือนหนึ่งเนี่ยไอ้รายได้ที่เคยเพิ่มสองแสนนะมันเหลือแสนหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
แล้วมันเริ่มเพิ่มมาห้าหมื่นนะแล้วมันเริ่มติดลบ
อือฮึ อืม
แต่คุณแบงค์ยังมีเงินอยู่นะครับห้าล้านเนี่ยที่เก็บอยู่อะ
อะฮะครับ
ผ่านผ่านมาปีนึงแล้วมันก็เริ่มลดไปเดือนหนึ่งแสนสองแสนมันไม่ได้ลดเยอะไงค
คุรับ
ณแบงค์ก็ยังมีเงินอยู่สี่ล้านห้านะ
อืม
คุณแบงค์สบายใจไหมฮะ เริ่มไม่สบายใจ
ก็ไม่ไม่สบายใจแน่นอนครับพี่
อ่ะเนี่ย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 ผมกำลังอธิบายเศรษฐกิจเรามันเป็นแบบเนี้ยนะฮะ
ขนาดมีขนาดมียังไม่ถึงหลักล้านยังไม่สบายใจเลยครับพี่
ใช่ เออมันไม่สบายใจไงเพราะว่าเราเคยเลยเคยได้ถูกไหมฮะ
ครับอืม
แล้วถึงแม้ว่าเราจะมีอยู่เราบอกเอ้ยที่มีอยู่ตรงนี้ห้าล้านเนี่ยก็อยู่ได้อีกหลายปีนะฮะ แต่ถามว่าคุณกล้าเอาเงินไปใช้ทำอะไรไหมคุณไม่สบายใจแน่นอนนะ
อืม ครับ
นะครับเนี่ยแยกแยกแบบนี้แล้วจะเข้าใจเข้าใจเรื่องเรื่องคำว่าเศรษฐกิจนะฮะ
อืม ครับ
ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันเป็นอะไร มันไม่ใช่ไม่ถือว่ามันเหมือนปีสี่สิบตอนนั้นกระเป๋าคุณแบงค์ไม่มีตังค์
อืม
นะฮะ แล้วก็ยังเป็นหนี้อีกซึ่งไม่รู้จะเคลียร์ยังไงถูกไหมฮะ
ซ้ำซ้อนเลยสาหัสซ้ำซ้อน
มัน มันคนละภาพมันคนละภาพเลยนะฮะ
ครับอืมครับ
บัตรเครดิตก็ถูกตัดนะฮะ
อืม
จะไปกู้ใหม่ก็ไม่ได้ว่าติดเครดิตบูโรอะไรเงี้ยนะฮะเป็นกฎเกณฑ์ก็ตั้งขึ้นมาใหม่เลย
ไม่ได้อืม อาครับ ครับ
ไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ใช่
ตอนนี้ไม่ใช่ยังมีเงินแต่ว่าเงินมันเนาะลดอืมครับ
มีมี ใช่ใช่อธิบายได้ลักษณะแบบเนี้ย
ครับครับ
ซึ่งผมพบว่าหลายๆคนเนี่ยอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
อือฮึ
นะครับ ไม่ถึงคนทั่วไปนะฮะ
ครับครับ
แต่ก็คนรวยก็เดี๋ยวก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะวันก่อนก็ อันนี้ไม่ได้พูดไปกันแน่กันแหน่นะครับ อันนี้ก็ซื้อ เค เอฟ ซี มาแล้วถูกไหมฮะ
อ๋อ <chuckles> ครับครับครับ
ก็ซื้อมาเรื่อยนะฮะซื้อไปเรื่อยนะอะไรเงี้ยนะ
อา ครับ
ก็เอาเงินมาจากไหนก็จากระบบเนี่ยที่มันเหลืออยู่ในระบบเนี่ยไปซื้อนะฮะ
อืมๆ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ได้ยินว่ามีคนไทยโอนเงินไปลงทุนที่ต่างประเทศนะฮะ
ครับ
แสนแปดหมื่นก็พันล้าน คุณแบงค์ว่าใครฮะ
ก็มีรายใหญ่ๆก็น่าจะมีสองสามรายครับในบ้านเราเนี่ยแหละ
ก็ ซี พี เอฟ เซ็นทรัล
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
นะฮะ ก็อะไรใหญ่ๆนะฮะ
อืมครับ
นะครับ ไม่ใช่เรา
อะฮะใช่พี่
เออ
คนคนที่มีระระดับหลักแสนล้านก็บริษัทจดทะเบียนก็ในบ้านเราก็มีประมาณเนี้ยครับสองสามรายนะครับที่พี่เอ่ยถึงเนี่ยแหละ
เรา ถูกแต่แต่แต่นี่เขาก็เป็นแสนล้านนะ
อาครับ
เขาเขาไม่ได้เอาเงินสดของเขานะอ่าแต่เขาแยกตัวของเขาจากบริษัทมาจากกันไม่เกี่ยวกัน
ครับ อืม
เอ่อถ้าเจ๊งบริษัทเจ๊งนะเขาไม่ได้เจ๊งนะ
อะฮะครับผม
เออเขาเขาแค่เสียหน้านะ
อืม
เออทำนองเนี้ย
ครับ
ซึ่งพวกนั้นน่ะจะไม่มีพวกเราอยู่ในกลุ่มพวกนี้เลยนะครับ
พวกเราได้ยืนมองเขา
ยืนมองเขาแล้วก็แล้วก็เอาใจช่วยเขาว่าอย่าเป็นไรนะ
<chuckles> <chuckles> เพราะถ้าถ้าเป็นอะไรมามันกระทบมาถึงรากหญ้าเช่นเราใช่ใช่ครับอืม
กระทบเราจะกระทบเราเออแต่ถ้าเขาได้ดีไปเนี่ยเราไม่ได้อะไรนะ
เราเราไม่มีส่วนได้เสียเลย
เราไม่ไม่ส่วนได้เสียแต่ถ้าเขาเขาจะล้มนะเราต้องคอยคอยคอยช่วยเขานะ
อืมครับ
อ่ารอบแล้วเราก็มุมภาวนาช่วยนายแบงค์ว่าอย่าให้แบงค์ล้มถูกไหมครับ
อืมครับใช่ๆถูกต้องครับพี่
ตอนนี้เราต้องภาวนาในแบงค์แบงค์ก็อย่าล้มนะ
อะฮะ
รายใหญ่บ้านเราก็จะเป็นอะไรนะเพราะถ้าเป็นประเทศมันไปหมดนะฮะ
ครับอืมๆ
อ่าซึ่ง เป็นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ
ครับผมอืม
เพราะของที่ซื้อมาแต่ละอย่าง ไม่ได้ซื้อของถูก นะฮะ
ไม่ถูกใช่ไหมพี่
ซื้อซื้อของที่มีพรีเมียมมาทั้งนั้นเลยนะ
อืมครับ
นะครับ ก็ต่อไปมันก็เป็นอาจจะเป็น
หลาย
เป็นเอ่อคนรวยมันอาจจะ มาทางฝั่งเอเชียนะฮะอะไรทำนองนี้
อะฮะ
มันเป็นยุคของเอเชียของอาเซียนนะครับ
ครับอืม
นะเราก็ไปซื้อแบรนด์ตะวันตกมาเป็นของเราซะนะฮะ
ก็ที่เห็นๆอยู่ก็เยอะแยะไปหมดนะพี่เดี๋ยวนี้ตามห้างสรรพสินค้าอืม
นะครับ ก็เหมือน เหมือนแบรนด์หลายๆแบรนด์ซึ่งเราเข้าใจก็เป็นของจีนนะ
ครับ
เราที่ว่าออดี้ของใครเนี่ย
อืม
เออมันเป็นหลายๆแบรนด์นะฮะ
ครับ
อย่างเรารู้ไอ้ ซี แอล เอส เอ เครดิตลียองนี่อ้าวเป็นโบจีนไปแล้วเหรออะไรเงี้ยนะ
ครับ อืมๆครับ
เมื่อก่อนยังเป็นฝรั่งเศสอยู่เลยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับอืม
เออเนี่ยก็มันย้ายมานะครับเพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อำนาจอำนาจมาอยู่ในโซนของเอเชียแล้วกำลังซื้อเป็นหลัก
ถูกครับถูกครับ
อืม
เพราะว่าทางตะวันตกจริงๆเมื่อก่อนเขาเจริญเพราะเขาเขาเขาเจริญเพราะเขาเป็นล่าเมืองขึ้นไง
อ่ายุคล่าอาณานิคม
คือเอาเอาทรัพยากรจากจากเมืองขึ้นไปไงแต่ตอนนี้มันหมดหมดยุคนะ
อา ครับ
เขาก็ทำอะไรกันไม่เป็นตั้งแต่เตะบอลใช่ไหมื
อ ม
แล้วก็มีปัญหาซับซ้อนจากการที่ไปสืบพันธุ์อะไรไว้ในผสมพันธุ์มาแล้วแล้วก็กลับเข้ามาอยู่บ้านเกิดเนี่ยถูกไหมฮะมันก็เลยมีปัญหาเรื่องสังคมตามมา
ครับ อือฮึ
มันก็เป็นฝั่งเรานะฮะ ที่ก็จะเริ่มมาแต่แต่ไม่ใช่เราว่าไม่รู้เนาะ
ครับอืม
มันเป็นคนไม่กี่คนหรือเปล่านะ
อืม แล้วปัญหาเรื่องของอ่าสงครามคาบเกาหลีจะเป็นไงครับพี่นิพนธ์เห็นมีนักลงทุนถามมาเหมือนกัน
เขาก็ทำให้แค่ทองขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ
ครับ
เขาไม่ลบกันหรอกนะครับ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าอีกนานก็ไม่ลบนะครับ
ครับก็เป็น
ก็เดี๋ยวพอพอทองขึ้นถึงพัน พันสามพันสองร้อยเก้าห้าเดี๋ยวก็หยุดลบทองลงนะฮะ
อือฮึครับ
แล้วก็ดอลลาร์แข็งนะฮะทองลงวันนี้ทองลงแล้วนะฮะ
อืม ครับ
มาแล้วพอลงมาก็จะเป็นเดือนหน้าก็จะเป็นเรื่องของ nonfarm payroll เลยฮะ
ครับ
ยอดตกมาเอาทองลงไปข้างล่างอีกอะไรเนี่ยทำให้ทองลงอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
แต่เดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างก็กลับตัวเลขใหม่อะไรเงี้ย
อือฮึ สถานการณ์ตอนนี้
เขาเทรดอยู่วันนี้เทรดกับดอลลาร์อยู่แบบนี้นะครับไม่มีอะไรหรอก
ครับ อือฮึอืม
เป็น sideway เป็นซึมหมดเลยนะ
ครับอือฮึ
แม้ในอเมริกาเองมันก็จะเหมือนแบบเรานะว่ามันก็มีคนรวยเนี่ยไม่กี่คนนะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ไปไปทั้งโลก
อือฮึครับ ได้ได้อันนี้ก็ ต้อง จับตาดูต่อไปแต่ว่าพี่นิพนธ์ก็มองว่าไม่เกิดแน่นอนก็เป็นสงครามน้ำลาย ว่ากันไปว่ากันมา
เกิดหรอก
ครับ
ไม่เกิดไปได้หรอก
อือฮึ
ไม่ได้รบกับเกาหลีนี่มันรบกับจีน
ครับ <chuckles> ครับอืม
กล้าเลย
<chuckles> ก็
<laughs> ถูกไหมฮะ
ครับใช่ใช่ใช่
อเมริกาไม่ได้เก่งกว่าจีนนี่ถูกไหมฮะ
ครับอือฮึ
มันไม่รบกันหรอกมันก็ต่างรู้ว่า
ครับนักนักทุนก็จับตาดูต่อไป
ถูก
ครับผมอือฮึ
ใช่ เพราะจีนก็ไม่ถูกกับทางแถบนั้นทั้งหมดเกาหลีทั้งญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ครับ
จีนก็ต้องใช้นโยบายผ่านเกาหลีเหนือแหละ
อือฮึอืม
การเมืองระหว่างประเทศไม่มีอะไร
ครับ
นะครับ
ได้ได้วันนี้ก็ขอบคุณพี่นิพนธ์นะครับ
ก็ทีเฟกก็ทีเฟกผมก็คิดว่าไม่มีอะไรนะก็เป็น sideway อยู่ส่วนทองคำก็
ครับอ่ะ อ่าฮะ ครับ
ดูคืนนี้นิดนึงนะครับทองคำก็ดู คืนนี้ผมคิดว่ามันอาจจะ sideway นะแต่ถ้ามันขึ้นแรงๆเมื่อไหร่บวกยี่สิบเหรียญเนี่ย
ครับ
เราลองกันมาจากหนึ่งสองหนึ่งสี่เนี่ยผมคิดว่าจบรอบนะ
ครับอือฮึ
ก็ควรจะปิดไปก่อนนะครับส่วนคนที่ปิดปิดไปจะ
ปิดไปก่อนนะทองคำนะอืม
short long long
ครับ
อะไรก็ ก็ยังเป็น long อยู่ยังถือ long ได้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้า long แล้วจะไปให้มันแกว่งเลยเนี่ยนะฮะ ก็มาเล่น ทีเฟกนะแล้ว ทีเฟกมันไม่แกว่งนะ
อ่าครับผม
ถ้าอย่าเล่นทองคำมันแกว่งลงมาสิบเหรียญอะไรเงี้ยก็ถือว่าเออมันมันแกว่งลงให้เรา long อะไรเงี้ยนะครับ
ครับอืม
เราก็ดู stop loss ไปตอนนี้มันก็ทองคำก็ทำขึ้นที่สามที่ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับ
ครับ
ว่ายังไงมันก็มีสามขึ้นพอมันทะลุหนึ่งสองเจ็ดสี่มันก็เริ่มทำขึ้นที่สามแล้วล่ะนะ
ครับ
แล้วท่าจบของมันก็อาจจะเป็นท่าที่ขึ้นแรงๆแล้วก็ปิดไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ
ครับอืม ครับ
short ใหม่
รอ short ใหม่นะฮะอ่า
อ่าแจ้ง
ได้ครับผมขอบพระคุณครับพี่นิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนั้นก็เป็นคำแนะนำจากพี่นิพนธ์นะครับผมช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งครับตอนนี้เดี๋ยวรอกำลังต่อสายอยู่นะครับ